สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะ สาขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยมานำเสนออีกแล้วนะครับ ผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ ตัว สองจุดสี่ อี นะครับ แต่แต่งเป็นแบบ TRD นะครับ มีโป่งล้อนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้าเป็นแบบ TRD นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ กับรถแบบสวยมากนะครับ คันนี้นะ เป็นสีบรอนซ์เนาะ เจ้าของเดิมทำมาดีมากนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหารถนะครับ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ เออเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ วันนี้ผมอยู่ตรงที่ช่างนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบเจ็ด ราคา ห้าเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ แบบหล่อมากนะคันนี้นะครับ ใครกำลังมองหารถสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ คันนี้นะ ด้านหน้านะครับ โคมไฟนะครับ เป็นโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยสวยมากนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินสลับสีเทาเมทัลลิกนะครับ พร้อมโลโก้ TRD อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคิ้วสีโครเมียมนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มีโป่งนะครับ โป่งล้อทั้งสี่ล้อนะครับ สวยมากนะครับ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ เป็นล้อ TRD นะครับ สวยมาก คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูแม็กนะ สวยมากนะครับ คันนี้นะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรก อ่า ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ คันนี้นะ เป็นแม็ก TRD แท้โรงงานนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ช่วงล่างหนึบๆแบบนี้เลยนะครับ กันชนแนบสนิทนะครับ ไม่มีแตกนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ครอบโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับรถกระบะนะ รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายนะครับ เครื่องแรงนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแบบนี้นะครับ สายลุยไม่ควรพลาดนะครับ ขับทางไกลขับต่างจังหวัดได้ดีเลยนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆคันนะครับ นี่นะครับ เป็น Toyota นะครับ Revo สองจุดสี่ อี นะครับ แต่ง TRD นะครับ สีบรอนซ์นะครับ ล้อดูดุสีดำเลยครับ มาพร้อมโลโก้ TRD นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ ใครยังหาอยู่นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้มีกันสาดนะครับ มีแหลกหลังคาให้พร้อมนะครับ สวยมากนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ สำหรับ เอ่อ Revo Prerunner นะครับ สองจุดสี่ อี คันนี้นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟิล์มก็จะเป็นแบบเหมือนประหลอดนิดนึงนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ภายในของคันนี้นะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลหนังสีดำนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับ ตรงช่องแอร์แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ ตรงแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นสีสีเทาเนาะครอบด้วยสีเทา แผงประตูทั้งบานเป็นสีดำนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังสีเทาอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ความสมบูรณ์ของรถคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทนะครับ ผมสำหรับ Revo คันนี้นะ ตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ และเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ปรับกระจกมองหลังนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นจอ Android Touch Screen นะครับ สวยมากคันนี้นะครับ แอร์ตัวแอร์เป็นระบบ manual นะครับ เป็นระบบ manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม ด้านล่างมี power outlet นะครับสองช่องแล้วก็พอร์ต USB นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมโหมด Eco และ Power Mode นะครับ สะดวกสบายมากนะครับ คันนี้นะครับ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีเทาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ สวยมากนะครับ ตัวเบาะใหม่ๆนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ไมล์เก้าหมื่นราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวเบาะภายในห้องโดยสารนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ผมพับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเบาะพับได้อย่างนี้นะครับ ทั้งห้องโดยสารสามารถเก็บของได้เลยนะครับ ด้านล่างเป็นพรมแบบกำมะหยี่นะครับ สวยมากนะครับ Toyota Revo นะครับ สะดวกสบายนะครับ ช่วงล่างหนึบๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติขับง่ายนะครับ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าใช้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือกำลังมองหาอยู่นะครับ รถเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ